Hytarott สวัสดีค่ะวันนี้ไฮจะมาทำนายสถานการณ์ความรักนะคะของชาวราศีเมษประจำปักแรกกรกฎาคม ชาวราศีเมษคนโสดคนมีคู่แล้วก็คนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะมาดูกันว่า 1-15 กรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะขอประชาสัมพันธ์นิดนึงแล้วกันนะคะใครที่เคยมีไลน์เก่าไฮอยู่แล้วตอนนี้นะคะก็ต้องขออภัยด้วยไลน์ตัวนั้นไม่สามารถที่จะเข้าได้แล้วนะคะก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไลน์ใหม่ทิ้งเอาไว้ด้านล่างนะคะสามารถแอดเพิ่มเพื่อนกันมาได้นะคะโอเคค่ะมาดูคำทำนายของชาวราศีเมษประจำปักแรกกรกฎาคมกันเลยดีกว่าว่าความรักของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะคนโสด6ถ้วย6เหรียญ1ราชินีถือเหรียญ แล้วก็8ไม้เท้านะคะสำหรับคนโสดชาวราศีเมษปักแรกกรกฎาคมนี้ใครหลายๆคนในที่นี้นะคะอาจจะได้วนเวียนกลับมาเจอกับรักครั้งเก่านะคะคนเก่าของคุณอาจจะวนเวียนกลับมานะคะมีโอกาสที่คนเก่าจะวนกลับมาเนาะแต่การกลับมานั้นนะคะเป็นการกลับมาถามสารทุกข์สุขดิบซะมากกว่านะคะไม่ได้ต้องการที่จะกลับมาเพื่อขอการคืนดีเพื่อขอคืนดีนะคะยังมีความรู้สึกว่าตอนนี้คนโสดนะคะยังมุ่งเน้นไปในเรื่องของการทำงานซะมากกว่ายังไม่พร้อมที่จะมีใครนะคะยังไม่พร้อมที่จะสานสัมพันธ์กับใครแล้วก็ยังรู้สึกว่าอยากจะพยายามทำให้ตัวเองอะค่ะมีความสุขมากกว่านี้ก่อนสนใจในเรื่องของตัวเองเป็นหลักนะคะไม่ค่อยอยากจะมีใครเข้ามาแต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหมชาวราศีเมษมีคนเข้ามาหาคุณค่อนข้างที่จะเยอะนะคะปักแรกกรกฎาคมนี้ก็มีทั้งมาในด้านดีแล้วก็มีมาในด้านที่บางครั้งระวังนิดนึงนะคะคุณอาจจะเจอคนที่เข้ามาเอาเปรียบในเรื่องของความรู้สึกก็เป็นไปได้ค่อนข้างสูงช่วงนี้นะคะชาวราศีเมษทั้งหลายอาจจะโฟกัสในเรื่องของการทำงานซะมากกว่าแล้วก็ในเรื่องของเงินซะมากกว่ายังไม่พร้อมที่จะรักใครช่วงนี้เป็นช่วงที่อยากจะเยียวยาหัวใจตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าในสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยมันโอเคอยู่แล้วเนาะ โอเคค่ะระวังมีรักครั้งเก่าวนๆกลับมาเท่านั้นนะคะคนโสดก็ยังมีความสุขกับตัวเองซะส่วนใหญ่มีความสุขกับการทำงานมีความสุขกับเนื้องานเนื้อเงินซะมากกว่านะคะแล้วก็ยังไม่ได้อยากที่จะมีใครจริงจังไม่ได้อยากจะลงเอยกับใครอะมาดูสถานการณ์ของคนมีคู่กันบ้างดีกว่าค่ะชาวราศีเมษปักแรกกรกฎาคมนี้นะคะจะเป็นอย่างไรบ้าง6ไม้เท้า The World เด็กถือเหรียญ 5เหรียญนะคะสำหรับคนมีคู่ช่วงนี้ระวังเรื่องของการเงินนิดนึงเนาะระวังเรื่องของการเงินอาจจะมีเกณฑ์หมดเงินไปกับการเดินทางนะคะระวังหมดเงินไปกับการเดินทางแล้วก็ระวังเรื่องปัญหาสุขภาพนิดนึงนะคะสุขภาพคนรักหรือว่าสุขภาพตัวคุณเองก็ตามช่วงนี้นะคะคนมีคู่ความรักของคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นคู่รักของคุณนะคะ ช่วงเดือนนี้นะคะ1-15 กรกฎาคมนี้เขาค่อนข้างที่จะมีความภูมิใจในตัวคุณพยายามอยากจะบอกคนอื่นว่าคุณดียังไงคุณมีอะไรดีนะคะคุณ take care ดูแลเขาดีแค่ไหนเขาพยายามที่อยากจะโฆษณาคุณอยากจะบอกให้คนอื่นๆรู้ในข้อดีของคุณว่าตัวคุณมีอะไรดีบ้างอยากจะให้คนอื่นชื่นชมในตัวคุณว่าคุณเนี่ยดูแล take care เขาเป็นอย่างดีมากน้อยแค่ไหนนะคะคู่รักของคุณช่วงนี้อยากได้อะไรนะคะคู่รักของคุณเนี่ยหามาให้ได้ทุกอย่างเลยนะคะค่อนข้างที่จะตามใจเอาใจใส่คุณเป็นพิเศษเขาพยายามที่จะปรับปรุงนะคะใครที่กำลังเพิ่งเริ่มคบกันใหม่เขาคนนั้นนะคะแฟนของคุณคู่รักของคุณเนี่ยพยายามที่จะปรับปรุงตัวพยายามที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะให้เข้ากับคุณได้หรือเพื่อที่จะให้สานสัมพันธ์กับคุณได้ค่อนข้างโอเคมีอะไรไม่สบายใจนะคะคู่รักของคุณคนรักของคุณเนี่ยเขาคอยอยู่ข้างๆคุณอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเนาะไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะช่วงนี้ไม่มีเกณฑ์ทะเลาะกันด้วยนะระวังเรื่องแค่การเงินเท่านั้นแหละใครที่ อยู่ด้วยกันแล้วนะคะมีลูกมีเต้ามีครอบครัวกันแล้วก็ระวังในเรื่องของปัญหาการเงินที่อาจจะหมุนไม่ทันหรือว่าอาจจะยังช็อตๆอยู่ในเรื่องของความเป็นครอบครัวในช่วงนี้เนาะเพราะฉะนั้นทุกอย่างถือว่าค่อนข้างโอเคมีปัญหาเรื่องเงินซะส่วนใหญ่นะคะคนมีคู่อะมาดูสถานการณ์ต่อไปนะคะคนที่มีความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนชาวราศีเมษทั้งหลายสถานะที่ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรบ้างคะ สี่ดาบค่ะ สี่ถ้วย The Star สองดาบสำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะบอกได้เลยว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอาจจะนิ่งๆนะคะ คนที่คุณกำลังคุยอยู่คนที่คุณกำลังดิวอยู่กำลังทำความรู้จักกันอยู่ในสถานะในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนช่วงนี้เขาอาจจะมีนิ่งอาจจะมีเงียบอาจจะมีหายไปบ้างเนาะบางครั้งเราทักไปนะคะอาจจะยังมีไม่ตอบช่วงนี้ดูเหมือนกับว่าเขาค่อนข้างที่จะโฟกัสตัวเองเป็นหลักแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าไม่อยากจะวุ่นวายอะไรกับความรักมากขึ้นนะคะช่วงนี้อาจจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะที่ค่อนข้างที่จะต้องให้เวลาให้ความสำคัญกับการเคลียร์การแก้ปัญหาอยู่หลายๆคนก็ยังไม่พร้อมเนาะยังไม่พร้อมที่จะไปต่อในเรื่องราวของความรักยังไม่กล้าที่จะชัดเจนนะคะสำหรับคนที่กำลังคุยอยู่บอกได้เลยว่าความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกอึดอัดใจ สับสนไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหนมันยังเลือกไม่ถูกแล้วก็ยังไม่กล้าที่จะชัดเจนเพราะกลัวว่าการถ้าคุณและเขาสละโสดไปคุณทั้งสองคนนะคะเขายังมีความรู้สึกว่ายังกลัวว่าปัญหาเดิมๆที่คุณหรือเขาอาจจะเคยเจอมาในก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะกลายเป็นปัญหาเดิมๆที่จะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้ความรักความรู้สึกของคุณเนี่ยมันไม่รู้ว่าจะรับมือในรูปแบบไหนเพราะฉะนั้นใครที่กำลังเริ่มคุยกำลังเริ่มเคลียร์กันนะคะบอกได้เลยว่าปักแรกกรกฎาคมนี้อาจจะมีนิ่งอาจจะมีเงียบหายไปบ้างนะคะเพราะเขายังมีความรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะชัดเจนแล้วก็ยังไม่กล้าที่จะเลือกให้ชัดเจนยังมีความสุขกับการที่อยู่ในสถานะแบบนี้อยู่กลัวว่าถ้าชัดเจนไปเริ่มมีสถานะมากขึ้นกลัวว่าความรักมันจะไม่มั่นคงแล้วเราทั้งสองคนจะไม่มีพื้นที่ระหว่างกลางให้กันและกัน จะมีการวิตกกังวลในเรื่องของความรักจนมากเกินไปนะคะต่างคนต่างกลัวต่างคนต่างกังวลในเรื่องของความรักทีนี้ก็จะกลายเป็นปัญหาที่เรียกได้ว่ามันสับสนใจแล้วเวลาเลิกกันและเวลาที่ไปต่อกันไม่ได้มันจะอึดอัดใจมากกว่านี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะถ้าเขาเงียบถ้าเขาหายไปนะช่วงนี้เพราะฉะนั้นเขาเป็นช่วงที่อยากจะไปเคลียร์ปัญหาของเขาอยู่เนาะชาวราศีเมษ โอเคค่ะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะถ้าชอบในการอ่านไพ่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ไฮในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะคะใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวไฮจะแปะลิงก์ไลน์ Facebook Instagram มาไว้ด้านล่างนะคะก็ติดต่อกันเข้ามาได้เนาะเพราะการดูดวงส่วนตัวจะละเอียดแล้วก็แม่นยำมากกว่าสำหรับไลน์ไฮจะแปะลิงก์ไลน์ใหม่ทิ้งเอาไว้ด้านล่างนะคะสามารถเพิ่มเพื่อนกันเข้ามาใหม่ได้อีกรอบหนึ่งเนาะใครที่ไม่ได้มีเวลานะคะเข้ามาฟังในYouTube แบบนี้อย่าลืมเข้าไปกดติดตามใน Instagram หรือว่าแฟนเพจ Facebook กันเอาไว้นะคะไฮจะทำดวงรายวัน pick a card ดีๆโพสต์เอาไว้ที่2ช่องทางนะคะเข้าไปกดติดตามเข้าไปเล่นนะคะเข้าไปเสพเพื่อความบันเทิงกันได้เนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่ขอบคุณชาวราศีเมษทุกท่านด้วยค่ะขอบคุณค่ะ